ทุกคนคงเคยได้ยินคำว่า e-CNY หรือเงินหยวนดิจิทัลของจีน แต่ว่าทำไมรัฐบาลจีนถึงจริงจังกับเรื่องนี้มาก จนลงทุนสร้างระบบ ทดลองใช้ และขยายไปทั่วประเทศ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่น e-CNY คืออะไร e-CNY หรือดิจิทัลหยวน เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางจีน มันไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีแบบบิตคอยน์หรืออีเธอเรียม แต่เป็นเงินที่มีมูลค่าเท่ากับเงินหยวนปกติ เพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบจากกระดาษหรือเหรียญมาอยู่ในรูปแบบดิจิทัลที่อยู่บนแอปพลิเคชันค่ะ รัฐบาลจีนเริ่มทดลองใช้ e-CNY ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนถึงตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า มีการขยายการใช้งานไปกว่า สามสิบ เมืองใหญ่ รวมถึงการจ่ายค่าโดยสารสาธารณะ การชำระเงินในห้าง ไปจนถึงการใช้ในงานระหว่างประเทศแล้วค่ะ แล้วทำไมจีนถึงผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจัง เหตุผลแรกคือเรื่องการควบคุมระบบการเงินภายในประเทศ จีนมีประชากรจำนวนมาก และส่วนใหญ่ใช้การจ่ายเงินผ่านมือถืออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Alipay หรือ WeChat Pay แต่ระบบเหล่านี้ถูกควบคุมโดยบริษัทเอกชน รัฐบาลจีนจึงอยากสร้างเงินดิจิทัลของตัวเอง ที่อยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารกลางโดยตรง เหตุผลที่ สอง คือเรื่องการป้องกันความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ การมี e-CNY จะช่วยให้รัฐบาลติดตามการไหลเวียนของเงินได้ชัดเจนขึ้น ลดการฟอกเงิน ลดการเลี่ยงภาษี และควบคุมเสถียรภาพการเงินได้ดีกว่า เหตุผลที่ สาม จีนมองว่า e-CNY เป็นก้าวสำคัญในการแข่งขันในเวทีโลก ปัจจุบันการค้าระหว่างประเทศส่วนใหญ่ยังใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ แต่จีนอยากผลักดันให้หยวนมีบทบาทมากขึ้น โดยเฉพาะในการค้าขายกับประเทศที่เป็นพันธมิตร e-CNY จึงถูกใช้ทดลองในธุรกรรมข้ามพรมแดน เช่นฮ่องกง รัสเซีย หรือประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อสร้างเครือข่ายการเงินดิจิทัล ที่ไม่ต้องพึ่งพาเงินดอลลาร์เพียงอย่างเดียว อีกเหตุผลสำคัญคือการพัฒนาเทคโนโลยีการเงินของตัวเอง จีนอยากแสดงให้เห็นว่าประเทศสามารถสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลที่ทันสมัยได้ e-CNY จึงไม่ได้เป็นแค่เงิน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีการเงินด้วยค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน e-CNY ก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกันนะคะ คนบางส่วนกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัว เพราะรัฐบาลสามารถติดตามธุรกรรมได้ละเอียดกว่าการใช้เงินสด อีกด้านหนึ่ง ผู้ใช้หลายคนคุ้นชินกับ Alipay และ WeChat Pay แล้ว ดังนั้นการเปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้ e-CNY อาจต้องใช้เวลา และในระดับโลกยังมีคำถามว่า e-CNY จะสามารถท้าทายอำนาจของดอลลาร์ได้จริงหรือไม่ ล่าสุด ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ จีนยังเปิดศูนย์ปฏิบัติการ e-CNY ระหว่างประเทศที่เซี่ยงไฮ้เพื่อเร่งขยายการใช้งานในธุรกิจระหว่างประเทศ นี่แสดงให้เห็นว่า รัฐบาลไม่ได้มอง e-CNY แค่ในประเทศ แต่หวังจะผลักดันให้กลายเป็นเครื่องมือทางการเงินระดับโลกในอนาคต สรุปแล้ว การผลักดัน e-CNY อย่างจริงจังของจีน ไม่ได้เป็นแค่การทำเงินรูปแบบใหม่ แต่เป็นการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ เสริมบทบาทหยวนในตลาดโลก และแสดงศักยภาพด้านเทคโนโลยี คำถามคือ ในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า e-CNY จะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งของเงินดอลลาร์สหรัฐได้หรือไม่ หรือจะเป็นเพียงเครื่องมือที่ใช้ควบคุมการเงินภายในประเทศเท่านั้น แล้วเพื่อนๆ คิดยังไงคะ คุณมองว่า e-CNY คืออนาคตของการเงินโลก หรือเป็นเพียงก้าวหนึ่งของจีนในการควบคุมเศรษฐกิจในประเทศ คอมเมนต์ความเห็นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวธุรกิจจีนและเทรนด์ใหม่ๆ ที่น่าติดตามนะคะ